สวัสดีครับผมก้องนภัทรจิโรธนพงศ์ครับผมปร,ประวัติการศึกษาของก้องครับผมก้องจบเทคนิคการแพทย์มหาลาัยลงังสิตครับสว่วนปริญญาโทก้องจบวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและพืชผู้สุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแน่นอนครับวันนี้ก้องจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพว่าไปว่ามามันก็ไม่ได้ไกลตัวอะไรมากมายนะครับผมทีนี้เองเนี่ยคนทุกคนชอบเข้าใจว่าความแก่เป็นเรื่องปกติใช่ครับความแก่เป็นเรื่องปกติก้องไม่เถียงแต่บังเอิญว่าบางคนนะครับผมเราเป็นโรคแก่ก่อนวัย อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันมากเลยซึ่งโรคที่เราจะพูดกันดังต่อไปนี้มันจะเป็นโรคที่ว่ากันว่ารักษากันไม่หายนะครับมนุษย์เองเนี่ยมีอายุไขแต่ละคนก็มีอายุไขไม่เท่ากันและแต่ละคนก็จบอายุไขที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรครับสาเหตุเกิดจากอนุมูลอิสระครับที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับกับอายุที่เรามากขึ้นตามกันแต่ดันกลับกันครับสารต้านอนุมูลอิสระของเราเนี่ยกับลดน้อยลงเรื่อยๆ ไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นมันดันกลับกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อบ้านปลายชีวิตครับก็จะประสบปัญหาเรื่องหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อ,อนเพลียเป็นหวัดง่ายไม่ค่อยสบายป่วยออดแอดจนบางครั้งนะครับนำไปถึงโรคเบาหวานไขมันความดันมะเร็งโรคหลอดเลือดหัวใจอมพฤกษ์อมาพอมาพาตหัวใจวายต่างๆนา,านาที่เราเคยพบมากกันว่ามันรักษากันไม่หายและค่ารักษากค่อนข้างจะราคาสูงมากนะครับทีนี้เองนะครับถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่คลุกคลีอยู่กับมลภาวะความเครียดอาหารที่ก่อการอักเสบไม่ถูกสุขลักษณะพร้อมกับพฤติกรรมที่พักผ่อนไม่เพียงพอมนุษย์เราเองนะครับผมจะเป็นการเพิ่มอนุมูลสละให้กับร่างกายเองแล้วในขณะเดียวกันสารต้านอนุมูลสละดันมีเท่าเดิมสิ่งที่น่ากลัวครับโรคเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นความดันสูงหลอดเลือดหัวใจอัมาพาตพากินสารเบาหวานรือโลกต่างๆนานาแม้กระทั่งโรคมะเร็ง ที่ทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันกลัวกันมารู้จักกันก่อนครับว่าอนุมูลอิสระมีอะไรกันบ้างแล้วทําไมอาหารเสริมยี่ห้อนี้บอกว่าลดอนุมูลอิสระได้ลดอนุมูลอิสระได้แล้วก็ลดอนุมูลอิสระได้แต่จริงๆแล้วมีใครกันบ้างครับที่จะมาตีแผ่ข้อมูลที่แท้จริงให้เรารับรู้กันอนุมูลอิสระครับเริ่มต้นตัวแรกเลยกล้องแนะนําให้รู้จักก่อนตัวนี้ไลายที่สุดครับและกําจัดออกญาติที่สุดเขาเรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์อันดับต่อมาครับซูเปอร์ออกไซด์จะถูกเปลี่ยนเป็น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อันดับต่อมาก็จะเป็นไฮดอกซิลเรดิคอลต่อมาและก็ต่อมาครับอันดับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นซิงเกลเลตออกไซด์นะครับแล้วก็จะเป็นเพอร์ออกซิลมันคืออะไรความสาเหตุสาเหตุของพวกมันคืออะไรกันแต่ละตัวก็มีสาเหตุแตกต่างกันซึ่งตัวที่เขาพยายามจะชูกันว่าตานแล้วริ้วรอยหายไปล่องลึกหายไปได้เขาเรียกว่าซิงเกลเลตออกไซด์ตัวซิงเกลเลตออกไซด์จะทำให้เกิดริ้วรอยล่องลึก ทำให้ผิวหนังเราเหี่ยวยน่นถ้าต้านอนุสาตรตรงนี้ได้แน่นอนรอยเหี่ยวย่นมันหายไปแต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องรอยเหี่ยวย่นกันแต่เราจะพูดถึงการมีสุขภาพที่ปลอดภัยจากโรคหลายนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสาเหตุหลักและน่ากลัวที่สุดคือตัวบนสุดนี้เขาเรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์จำชื่อไว้นะครับมันชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์ตัวซูเปอร์ออกไซด์ครับเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงมะเร็งหลอดเลือดหัวใจ ภากินสารอัม,มาพาตสังเกตนะครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระเองต้านได้แค่ริ้วรอยนั่นหมายความว่าไม่มีใครใส่ใจซูเปอร์ออกไซด์เลยครับว่ามันก่อโรคร้ายรุนแรงขนาดนี้ลำดับต่อมาครับก้องจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักสารต้านอนุมูลอิสระก่อนว่ามันมี2ขั้นตอนขั้นตอนที่เรารู้จักกันมากที่สุดมาจากพืชผักผล,ลไม้ วิตามินเอวิตามินซีแลทาดไฟโตนิวเทรนกูตาไทโอนหรือแม้กระทั่งโคเอนไซคิวเทนเองก็ตามพวกนี้ครับต้านอนุมูลสระได้แค่ขั้นที่2แต่ขั้นที่1ครับเป็นการต้านอนุมูลสระที่ดีที่สุดและรุนแรงที่สุดและทําให้เราปลอดภัยจากโรคร้ายมากที่สุดเขาเรียกว่าการต้านอนุมูลสละขั้นที่1เอนไซ์ S <S ที่น่าสนใจคือเอนไซม์ SOD นะครับสารต้านอนุมูลสระเนี่ยยิ่งมีมากอายุยิ่งยืน แน่นอนเพราะถ้าเกิดเรามีอนุมูลสละเข้ามาในร่างกายเราซึ่งเราคุกคีกับมันมากอยู่แล้วแม้กระทั่งความเครียดอาหารนะครับสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่มาตามบนลภาบนลพิษต่างๆที่เราอยู่คุกคีกับมันแล้วมันมองไม่เห็นถ้าเรามีสารต้านอนุมูลสละที่เยอะๆไว้แน่นอนครับเราปลอดภัยจากโรคร้ายแน่นอนทีนี้สารต้านอนุมูลสละเองเนี่ยก้องขอเท้าความไปถึงขั้นตอนแรกๆก,ก่อนอนุมูลสละเนี่ยเขาเคยคิดว่า คนที่มีสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยคนเหล่านี้เขามีพฤติกรรมยังไงนะทาไมเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้นะครับเขาก็พบว่าคนกลุ่มนี้ครับมีการทานพืชผักผล,ลไม้ซึ่งพืชผักผล,ลไม้เองเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เขาเรียกว่าขั้นที่2อ,อยู่ทําให้คนเหล่านี้ครับมีสุขภาพร่างกายที่กำยำแข็งแรงต่อมาครับเขาก็มานั่งนักโภชนาการก็มากําหนดว่าพืชผักผล,ลไม้กลุ่มวิตามินซีเนี่ย ะจะเทียบยังไงดีให้มันง่ายเขาก็ออกมาในลักษณะของคำว่าออแเลซึ่งค่าออแเนี่ยอนามัยโลกครับผมแนะนำให้ทานที่3,000ถึง5,000ออแต่อวันออแคืออะไรครับชื่อเต็มๆคือ o x กซิเจน d ร c ิ l a b ลแอ b ซอ t ์ a แบ c ด์คตีแปลว่าความสามารถในการต้านอนุมูลสละหมายความว่าต้านอนุสาแล้วยิ่งมีมากๆยิ่งดีนั่นหมายความว่าเราสามารถกินเกิน5,000ได้ไม่มีปัญหา แต่ในเบื้องต้นครับเราต้องกินให้ถึง3ามพถึง 5, ห้าพันออลเลกต่อวันแต่คนไทยเรามักไม่ถึงครับจึงจบชีวิตด้วยโรคเสื่อมต่างๆลําดับต่อมาครับก็มีงานวิจัยขึ้นมาอีกนะครับพบว่าเออไอพืชผักผล,ลไม้เนี่ยตระกูลเบอร์รี่เนี่ยออลเลกมันสูงนะแล้วทําไมคนที่กินเบอร์รี่ทุกวันนะ่ะยังไม่แข็งแรงกันอีกเขาก็มีงานวิจัยเพิ่มกับพืชผัก5สีนะครับเบอร์รี่เป็นพืชผักสีม่วงนะครับทีนี้ก็มีงานวิจัยเพิ่มขึ้นมาอีกกับพืชผัก5สีพบว่า เขาก็มีงานวิจัยต่างๆนานาสีแตละสีเนี่ยของพืชผักธัญญาหารเนี่ยมีความสําคัญกับร่างกายมนุษย์สีเขียวดูแลทางเดิอนอาหารสีม่วงดูแลสมองสีแดงดูแลหัวใจครับสีขาวดูแลกระดูกส่วนสีเหลืองดูแลดวงตาพบว่าไม่เพียงแค่การทานออร์กให้ถึงเท่านั้นแต่คุณต้องได้พืชผักธัญญาหารครบ5สีด้วยทุณถึงอยู่รอดนะครับมันก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับหนูนะครับแต่เราเรื่องหนูให้ฟัง นีหนูหนูก็จะเอาหนูนะครับไปฉีดสารก่อมะเร็งเขาเรียกว่าอัลฟาท็อกซินทําให้หนูกลายเป็นมะเร็งตับแล้วก็เอาหนูแต่ละข้อครับแยกกัน6กข้อข้อแรกไม่ให้กินอะไรปล่อยให้หนูไปตามสภาพส่วนข้อที่สองครับให้กินผัก1สีข้อที่สามให้กินผัก2สีข้อที่สให้กินผัก3ามสีข้อที่ห้าให้กินผัก4สีส่วนข้อที่6ให้กินผัก5สีพบว่าข้อที่ หกะครับที่หนูได้ทานผักครบ5สีเนี่ยพบว่าหนูไม่มีการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งเลยนั่นหมายความว่าพืชผักธัญญาหารมีฤทธิ์ในการลดการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งได้แต่กล้องไม่ได้บอกว่าหายนะแค่มันไม่ได้กระจายไปที่อื่นนะครับส่วนทั้งหมดที่กล้องเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลสระขั้นทุติยภูมิหรือขั้นที่2ในงานวิจัยครับในยุคที่วิทยาศาสตร์ ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีเส้นชัยก็พบสารต้านอนุมูลอิสระขั้นที่1เกิดขึ้นก็คือเอนไซม์เหล่านี้ครับกูต้าไทโอนเพอร์ลอกซิดเดตแคตาเลสแลวก็ SOD กอองอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับ SOD ก่อนครับว่า SOD เนี่ยมันสำคัญยังไง SOD เป็นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่แรงที่สุดครับมีประสิทธิภาพในการต้านอนิสระเหนือกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทั่วๆไปเพราะเขาจัดเป็นกลุ่มขั้นที่1 นะครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์ SOD เองจะมีฤทธิ์สามารถป้องกันร่างกายมนุษย์ครับได้ถึงระดับเซลล์และลึกไปถึงระดับ DNA เป็นการปกป้องโรคเสื่อมต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นป้องกันเบาหวานป้องกันความดันนะครับป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจพากินสารอัลไซเมอร์รวมไปถึงโรคอามาัพอามพฤกษ์อัมพาตนะครับเอนไซม์ SOD ชื่อชื่อจริงๆของเขาคือ super oxide ด i ส m ิ t a ท e เมื่อกี้ก้องพูดถึงอนุมูลอิสระแล้วก้องก็พูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระที่อยู่บนจั่วบนสุดจําได้ไหมครับที่เป็นตัวก่อเบาหวานความดันไขมันตัวนั้นเขาชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์ส่วนเอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่าซ u เปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสแปลเป็นไทยแปลว่าทำลายซ u เปอร์ออกไซด เป็นเอนไซม์ที่ทำลายอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์เพราะฉะนั้นมันจำเพาะกันครับถ้าเกิดเราได้ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสแล้วร่างกายเราได้รับซูเปอร์ออกไซด์ที่เป็นอนุมูลอิสระเข้ามาเอนไซม์เอสนะครับสามารถกําจัดออกไปได้เพราะฉะนั้นมันเป็นการป้องกันโรคในระยะเริ่มต้นแล้วสามารถปกป้องร่างกายคุณได้จากโรคร้ายอย่างแน่นอน ขั้นตอนกระบวนการผลิตค่อนข้างจะมาสจัน่นและค่อนข้างยากครับซึ่งเราจะรวบรวมนะครับผมคัดสรรวัตถุดิบนะครับเริ่มต้นจากน้ำก่อนเราเอาจากต้นกำเนิดของทะเลสาบสุริยันจันทราที่มีแร่ธาตุป,ปริมาณสูงอายุเก่าแก่กว่า400ปีคัดสรรจากพืชผักผลไม้ทั้งหมดนะครับ120ชนิดคัดมาทั้งหมด5สีโดยรอคอยฤดูเก็บเกี่ยวถึง4ฤดูกาลเลยนะครับ เอามาผ่านกระบวนการไบโอซิมไบโอติกคาลเจอร์เทคโนโลยีแล้วก็เอาไปหมักในถังไม้ชนิดพิเศษครับชื่อคาเมไซโอลินะครับจนกำเนิดให้ได้เป็นเอนไซม์ SOD และค่าออเล็กสกอร์ที่สูงมากๆผ่านกระบวนการนะครับอยู่ที่ระยะเวลา60วันหลังจากนั้นครับนำมาสู่กระบวนการที่2เขาเรียกว่า i p p l i n ิ p งโ c เซ s เป็นกระบวนการที่ย้ายมาบรรจุในถังสเตเลสเพื่อให้ได้เอนไซม์ SOD ที่สูงขึ้นและค่าออร์รที่สูงขึ้นมากกระบวนการนะครับเรารวมระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ60วันอีกรวมเป็น120วันแล้วนะครับกระบวนการต่อมาครับเป็นกระบวนการทำให้ SOD ปราปจากสิ่งปนเปื้อนซึ่ง วัตถุดิบของเราก็คัดสรรอย่างเดียวนะครับแต่เราเพื่อให้ได้มั่นใจว่ามันปลอดภัยกับมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะมาทําให้เกิดการปราศจากแอลกอฮอล์ปราศจากสารพิษปนเปื้อนปราศจากสีเจือปพปราศจากเ,เติมแต่งอาหารสารเติมแต่งอาหารต่างๆครับเพื่อให้ได้มั่นใจครับว่าทุกคนนะครับผมจะได้รับสารอาหารใน sod ที่ปลอดภัยต่อร่างกายจริงๆและเกิดคุณประโยชน์สูงที่สุดนะครับเสร็จแล้วครับผมเราส่งเราไม่ได้มาพูดกันเล่นๆ เราส่งไปในห้องปฏิบัติการครับผมที่ประเทศเยอรมันชื่อห้องแลบว่าทราฟไลแลนด์นะครับเราได้รับค่า SOD จากบริษัทจากห้องปฏิบัติการนะครับทราฟทราฟไลแลนด์ rap, นะครับจากเยอรมน,นีพบว่าใน1 ml ของผลิตภัณฑ์ SOD มีค่า SOD เทียบเท่าอยู่ที่1 3 1 0 0 0หน่วย แต่ถ้าเกิดทานไป30 ml ต่อวันคุณไดเอนไซม์ SOD นั้นถึง3,930,000หน่วยเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากเลยนะครับนะต่อมาครับสำหรับค่าวออแเเราก็ส่งขอเหมือนกันที่ห้องปฏิบัติการทาร์สไลแลนที่ประเทศยอรมันเช่นเดิมนะครับพบว่าค่าออแที่เราได้นะครับผมอยู่ที่30 ml เนี่ยเทียบเท่าอยู่ที่ประมาณ 13,350ออร์รกเลยทีเดียวแล้วทั้งขวดครับเราการันตีได้ว่าอยู่ที่2 6 7 7 0 0ออร์เรนะครับถือว่าเป็นการต้านมุสลัดที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ครับอนุมูลอินสระที่สูงมากขึ้นเราก็จะไม่สนใจนะครับแต่เราก็พยายามทำให้ตัวเองปลอดภัยดีกว่าแต่เอนไซม์ที่ลดน้อยลง ของมนุษย์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆกับความแก่นั่นเองก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราควรต้องอยู่กับมันแต่ถ้าเราเนี้ครับเราได้รับผลิตภัณฑ์ SOD ไปนะครับมันจะทําให้เราได้รับสารต้านอน,นุมูลอิสระที่มันล่อยหล่อลงไปนะครับเพิ่มขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้ที่อยู่กับความแก่เพื่อให้เรามีอายุที่ยืนครับแล้วก็ทําให้เรากลับมาเป็นหนุ่มสาวเหมือนเดิมอย่างนี้ดีไหมครับเสร็จแล้วครับผลลัพธ์ที่เราจะได้จากเอนไซม์ SOD ในผลิตภัณฑ์ SOD นะครับคือการต้านดิ้วรอยควบคุมน้ำหนักนะครับหลับลึกขึ้นให้พลังงานเรานะครับมีความกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงระบบสืบพันธุ์ดีขึ้นประสิทธิภาพในการทำงานครับเต็มอัตราศึกทำให้การทำงานแบบองค์งงรวมเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพผิวหนังทนต่อแสงแดดครับระบบภูมิต้านทานดีขึ้นและสามารถชะลอความเสื่อมได้นะครับสุดท้ายครับ แน่นอนครับเป็นการลดปัดจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเพราะถ้าเกิดมนุษย์มีสารต้านอนุมูลสระเยอะๆอนุมูลสระมาเท่าไหร่เราก็ไม่กลัวแล้วครับมะเร็งก็คงไม่ต้องมาก้าวกายเราสุดท้ายครับเอนไซม์เอลโซดีครับให้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ให้คํานี้เลยครับคำว่า healthy aging and longevity healthy aging คือการที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นแต่สุขภาพครับก็ดันดีเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วไม่ต้องถามครับว่าเราจะอยู่อายุไขเท่าไหร่แต่ให้ถามว่าคุณจะมีอายุอยู่นานเท่าไหร่ถ้าคุณอยู่เคียงคู่กับ SOD นะครับสำหรับเอนไซม์ SO d เองถือว่าเป็นความรับรหัสชีวิตที่ยืนยาวครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ